พลเรือนและลูกจ้างประจำดีเด่น กรมชลประทาน สายงานส่งน้ำและบำรุงรักษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกท่านครับ กับผมนายสืบสกุลแสนเดปิน ประวัติโดยย่อคือมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ การศึกษาโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมรุ่น หนึ่งร้อย ปี วิทยาลัยการชลประทานรุ่นที่ ห้าสิบหก อายุ สามสิบแปด ปี แปด เดือน สถานภาพสมรสแล้วมีบุตรชายหนึ่งคน บุตรสาวหนึ่งคน อายุราชการ สิบสี่ ปี หก เดือน การทำงานปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบึง จังหวัดราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบันโครงการชลประทานสมุทรปราการ ปัจจุบันเป็นวิศวกรชลประทานชำนาญการนะครับ ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่ง โครงการชลประทานสมุทรปราการ มีคติในการทำงานคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา การครองตน ปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนาโดยละเว้นต่อการประพฤติชั่ว และไม่ลุ่มหลงอบายมุข ซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ เมตตากรุณาโอบอ้อมอารีต่อบุคคลอื่นโดยทั่วไป พ่อแม่พี่น้อง ภรรยาและบุตร มีความรัก สามัคคี และมีความสุข รักษาและปฏิบัติตามระเบียบวินัยและกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ ตรงต่อเวลา เชื่อฟัง เคารพผู้บังคับบัญชา ประพฤติและปฏิบัติตนอันเป็นตัวอย่างแก่บุคคลอื่น ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดถือความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายทุกด้าน ลดความฟุ่มเฟือยในการใช้ชีวิต ใฝ่หาความรู้ให้มีรายได้เพิ่มพูนขึ้น ประกอบอาชีพด้วยความถูกต้อง ซื่อสัตย์สุจริต ละเลิกการแข่งแย่งผลประโยชน์ และแข่งขันกันในทางต่อสู้กันอย่างรุนแรง ปฏิบัติตนในแนวทางที่ดี ลดละสิ่งชั่ว ประพฤติตามหลักศาสนา นะครับ นี่เป็นในส่วนของการอบรมหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การครองคน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ในส่วนของการประสานสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้รับบริการ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น กล้าและรับผิดชอบในสิ่งที่ได้กระทำ มีน้ำใจช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ร่วมงานเป็นกลุ่มนะครับ จูงใจให้เกิดการยอมรับและให้ความช่วยเหลือ โดยให้ความเห็น ปรึกษาและเสนอแนะ ในงานที่รับผิดชอบ เปิดโอกาสให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็น ยอมรับและฟังความคิดเห็นผู้ร่วมงาน มีส่วนร่วมในงานที่รับผิดชอบ ปฏิบัติงานเต็มที่ตามความรู้ความสามารถ ให้บริการแก่ผู้รับบริการด้วยความเสมอภาคแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์สำนึกและถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องให้บริการครับเพราะฉะนั้น ในรูปเนี่ยนะครับ เบอร์เนี่ย จะเขียนให้ ชาวบ้านเลย นะครับติดขัดตรงไหนปุ๊บเนี่ยประสานเราได้เลย ช่วยเหลือแนะนำในสิ่งที่ดีนะครับตลอดจนให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้บริการด้วยความเต็มใจเสมอภาคกันทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพซ้ายคือผู้บังคับบัญชาระดับสูง นะครับภาพขวาก็จะเป็นเกษตรกรในพื้นที่ มีอัธยาศัยดีนะครับเป็นกันเองและสุภาพต่อทุกคน มีความเป็นธรรมทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นนะครับโดยประพฤติตาม ประพฤติและปฏิบัติตรง หลักเกณฑ์กฎระเบียบวิธีการที่กำหนดตัดสินวินิจฉัยหรือแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผล เสริมสร้างความสามัคคีและร่วมกิจกรรมของหมู่คณะทั้งในและนอกหน่วยงานโดยให้ความร่วมมือหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับเสนอแนะ ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่องาน นะครับนี่ก็เป็นภาพการเสนอแนะข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่องาน ให้ความสำคัญยกย่องหรือให้เกียรติแก่ผู้ร่วมงานทุกท่านนี่ก็จะเป็นภาพที่ รับรางวัลนะครับแล้วก็จะ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเข้ามารับด้วยนะครับแต่งเครื่องแบบ นะครับ ในการรับรับมอบรางวัลทำสร้างความภูมิใจนะครับให้เกียรติแก่ ผู้ร่วมงาน นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพตอนปีหก หกสี่นะครับหกสี่ สำหรับการครองงาน นะครับมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานคือมีความรู้ เข้าใจหลักเกณฑ์ วิธีการระเบียบกฎข้อบังคับมติกฎหมายและนโยบาย นะครับนำความรู้ที่มีอยู่เนี่ยไปใช้ในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี นะครับสามารถ แก้ไขปัญหาและมีปฏิภาณไหวพริบในการปฏิบัติงาน นะครับรักและชอบที่จะปฏิบัติงานในหน้าที่ความรับผิดชอบหรืองานที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจนะครับตรงนี้ ก็จะมีฉันทะนะครับ คือความพอใจ ความพอใจในการปฏิบัติงานนั่นเอง นะครับ ทำให้เกิดความรักและชอบ รับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นเรื่องของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เราก็มาจัดทำเป็นในรูปแบบของ สื่อที่สามารถจัดเก็บได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สื่อสารให้ให้เจ้าที่เนี่ยนะครับ ใช้งานต่อได้ด้วยนะครับ เป็นการแบ่งปัน ตั้งใจปฏิบัติงานให้ได้รับความสำเร็จนะครับ สนใจและเอาใจใส่งานที่รับผิดชอบปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพร่วมมือและช่วยเหลือในการปฏิบัติงาน นะครับตรงนี้ก็จะเป็น หลักฐานยืนยันในเรื่องของ ความขยันและภาคเพียรในการทำงานนะครับ ซึ่งท่านรทบได้เขียนไว้ในสมุดเยี่ยมตรวจเยี่ยมนะครับ ว่าชื่นชมในการทำงาน ของหัวหน้าฝ่ายและทีมงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเป็นอย่างดีทุกด้าน ครับนี่เป็นท่านสุรชาติมาราศีนะครับ ในขณะที่เป็นประธานคณะทำงานประเมินระดับภาคกลาง นะครับ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ และพัฒนานวัตกรรมในการทำงานนะครับ คือหาหลักการแนวทางวิธีการใหม่ๆมาใช้ใน การปฏิบัติงาน ปรับปรุงงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับปรุงในเรื่องของเอกสารนะครับ ของโครงการพระราชดำรินะครับ ให้มีความสวยงามแล้วก็มีความ ทันสมัยมากขึ้นด้วย ครับทำงานที่ยากหรืองานใหม่ให้สำเร็จผลไปได้ด้วยดี นะครับ มีผลงานดีเด่นที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ การได้รับรางวัล การพัฒนาคุณภาพบริหารจัดการฝ่ายส่งน้ำ และบำรุงรักษาระดับโครงการชลประทาน นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปีนี้ได้ที่สี่ นะครับ แล้วก็ ปี หกสี่ นะครับ ก็ได้ อันดับสองของภาคกลาง นะครับ ก็จะเห็นว่าได้รับรางวัลสองปีต่อเนื่องกัน นะครับ ทีนี้ ได้รับรางวัลมาเนื่องจากอะไรนะครับ เราใช้ ผลงานอะไรเด่นๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วมบริหารจัดการน้ำคุ้งบางกระเจ้า จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเราใช้ แนวทางในการทำงานของเราคือเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับ เข้าใจคืออะไร เข้าใจเนี่ยคือเราใช้ อริยสัจสี่นะครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ทุกข์ก็คือ ปัญหา นะครับ มีอะไร ปัญหาก็คือ ในพื้นที่นี้มีปัญหาเรื่องของ หนึ่ง น้ำเค็มรุกเข้าพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ต้นไม้พืชเสียหาย สอง น้ำเสีย สัตว์ น้ำตาย มลพิษทางน้ำ สาม ชุมชน นะครับ เกิดข้อขัดแย้งเรื่องการจัดการน้ำ อ่า นะครับ อันนี้คือปัญหาทุกต่อไปสมุทัยนะครับ หา สาเหตุของปัญหามานะสาเหตุของปัญหาที่ น้ำเค็มรุกเข้าได้เนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า เขื่อนป้องกันตลิ่งเนี่ยชำรุดนะครับประตูระบายน้ำชำรุดนะครับไม่มีการ บริหารจัดการประตูระบายน้ำไม่มีแหล่งน้ำต้นทุน นะครับที่จะผลักดันในเรื่องของน้ำเค็ม นะครับแล้วก็อยู่นอกเขตชลประทานด้วย นะครับสอง นะครับ น้ำเสียเป็นไงครับสาเหตุก็มาจากชุมชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยทิ้งของเสียขยะลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติมีการลุกล้ำ ถมทับคูคลองนะครับรวมถึงวัชพืชด้วย นะครับสามก็คือ ในเรื่องของความขัดแย้งของชุมชนเนี่ยนะครับสาเหตุเกิดจาก การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก นะครับไม่มีการประสานงานที่ดี นะครับไม่มีการทำเวทีชุมชนเรื่องน้ำทั้งระบบนะครับแล้วก็นำมาสู่วิธีการในการ ที่จะกำหนดวิธีการแก้ไขปัญหานะครับก็คือนิโรธ ซ่อมแซมเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับซ่อมแซมประตูระบายน้ำที่ชำรุดบริหารจัดการประตูระบายน้ำขุดลอกคลองสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อชุมชน นักท่องเที่ยวหน่วยงานรวมทั้งการอนุรักษ์แหล่งน้ำนะครับให้ถือให้ถือว่าเป็นบ้านของเราทุกคน และสามในเรื่องของ ชุมชนเนี่ยนะครับก็ต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อกำหนดแผนการจัดการน้ำร่วมกันนะครับโดยยึดที่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเข้าสู่ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปฏิบัติตามวิธีการนะครับดังกล่าวเนี่ยเพื่อดับปัญหาคือมรรคนั่นเอง นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ได้ดำเนินการแล้วนะครับก็คือหนึ่งการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำครอบคลุมทั้งพื้นที่เลยสามสิบสี่กลุ่มนะครับจัดตั้งคณะทำงานการมีส่วนร่วมบริหารจัดการน้ำหนึ่งกลุ่มนะครับการจัดเวทีชุมชนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งดำเนินการไปในปีหกสามแล้ว นะครับ สิบเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็เป็นการ คืนข้อมูลให้ชุมชนอีกหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นสิบแปดครั้ง นะครับรวมถึงปีหกสี่ที่เราจะดำเนินการต่อเนี่ยคือการจัดเวทีชุมชนเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้ชุม ให้ตัวแทนเขาเนี่ยครับสามารถที่จะเข้าไปดำเนินการนะครับหรือวางแผนในพื้นที่เองได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นเมื่อกี้เข้าใจนะพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับเข้าถึงเข้าถึงเนี่ยเราใช้หลักของพรหมวิหารสี่นะครับก็คือ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาก็คือ อ่าปรารถนาอยากให้ ประชาชนนะครับในพื้นที่เนี่ยนะครับ เขามีความสุข นะครับ กรุณาคือ ปรารถนาอยากจะให้เขาในพื้นที่เนี่ยเขาพ้นทุกข์ มุทิตาคือ นะครับยินดีนะครับยินดีด้วยยินดีกับชุมชนเมื่อเห็นเขามีความสุขนะครับอุเบกขาคือการวางเฉยละ นะครับการวางเฉยถ้าเขาทำได้ดีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ รู้จักวางเฉยนะครับ มองดูเขาแล้วครับเป็นที่ปรึกษา นะครับเป็นลักษณะตรงนี้ที่เราดำเนินการมาต่อเนื่อง นะครับสุดท้ายเราก็ เข้าใจเข้าถึงพัฒนาพัฒนาเนี่ยเราใช้หลักของอิทธิบาทสี่เข้ามาจับ ก็คือฉันทะ นะครับเรา พอใจในสิ่งที่เราได้ทำ นะครับคือ สิ่งที่เราได้ดำเนินการนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีความสุขที่ได้ทำ นะครับก็คือ จะมาเข้าหลัก ทำตรงนี้นะครับฉันทะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความสุขตรงนี้นะครับเราก็จะ ตามมาด้วย ความภาคเพียรนะครับภาคเพียร ภาคเพียรในสิ่งนั้นนะครับภาคเพียรในงานนี้นะครับ จิตตะก็คือเราก็เอาใจใส่นะครับ นะครับวิมังสานี่คือมันสอดส่องในเหตุผลนะครับก็สุดท้ายเนี่ยนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้ นะครับสามารถที่จะ ร่วมกันทำงานเป็นคณะทำงานการมีส่วนร่วมบริหารจัดการน้ำคุ้งบางกระเจ้าเต็มรูปแบบ นะครับซึ่ง ปี หกสี่ ก็จะมีการ พัฒนาให้มีความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งผลการดำเนินการที่เราได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับก็พบว่าเรามีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำครอบคลุมพื้นที่แล้วนะครับจัดตั้งคณะทำงานการมีส่วนร่วมจัดเวทีชุมชนนะครับเหลือปี หกสี่ นะครับซึ่งจะมีแผนแล้วด้วยนะครับมีงบประมาณแล้วด้วยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคือน้ำเค็มน้ำเสีย ความขัดแย้งนะครับอาจจะไม่ ยังไม่ ดำเนินการไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยชุมชนเขามีการเปิดปิดตัวระบายน้ำทั้ง สามสิบสี่ แห่งเอง นะครับทำให้คุณภาพน้ำเนี่ย ดีขึ้นนะครับน้ำเสียลดลงนะครับแล้วก็ความขัดแย้งเนี่ยลดลงนะครับ การปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ นะครับก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมถึง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับเรา ทำทั้งกิจกรรมนะครับรวมถึงการสื่อสารอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็น โครงการของ พระราชดำริด้วยของสถาบันด้วยนะครับก็ มีความซึมซับนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติตรงนี้อย่างต่อเนื่อง นะครับซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีจิตสำนึกที่ดี และรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งและมีจิตสาธารณะมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ นะครับก็ในส่วนของการบรรยายนะครับก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตทาง ท่านประธานและคณะกรรมการนะครับเพื่อที่จะ ให้ข้อเสนอแนะต่อไปนะครับขอบคุณครับ